5 4 3 2 1 ครับ
จังหวัดสุโขทัยจัดกิจกรรมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ณ ห้องประชุมศรีสัชนาลัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย ร่วมรับชมการถ่ายทอดสดการประกาศเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริตเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย HERO of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชันโดยนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีณฮอลล์ 4 ศูนย์การประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีต่อด้วยการแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต จากนั้นมีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยที่มีผลการประเมิน ITA ระดับผ่านดีเยี่ยมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 20 หน่วยงานรับทราบสถิติเรื่องกล่าวหาร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 การติดตามมาตรการความเห็นหรือข้อเสนอแนะตามนโยบายของคณะกรรมการปปช.ภายใต้บริบทของพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 การติดตามเฝ้าระวังและสังเกตการการดำเนินโครงการตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงิน 157,000 ล้านบาท การเฝ้าระวังการทุจริตโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐในระดับพื้นที่ที่มีลงเงินงบประมาณตั้งแต่ 100 ล้านบาทขึ้นไปร่วมกันพิจารณาแนวทางจัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ จังหวัดสุโขทัยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยย้ำให้ทุกส่วนราชการดำเนินโครงการต่อต้านการทุจริตภายในหน่วยงานอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานอย่างโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตนำไปสู่องค์กรที่มีคุณภาพพร้อมปฏิบัติงานเพื่อประชาชนภายใต้สโลแกน สุขโหสุขีที่สุโขทัย
คุณรู้ไหมว่าการโกงกินทำลายคุณภาพชีวิตของคุณอย่างไร มันคือปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราขาดโอกาส ประเทศชาติไม่พัฒนา อย่าทนเห็นการโกง สิ่งที่คุณต้องมีคือความกล้า กล้าพูด กล้ารายงาน อาวุธของคุณพร้อมแล้ว ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล 1111 ใช้ศูนย์ข้อมูลปปช 1205 สำนักงานปปชภาค และสำนักงานปปชประจำจังหวัดทั่วประเทศ สายด่วนปปท 1206 สำนักงานปปทเขต 1-9 XAI เพื่อแจ้งเบาะแส เรามีกฎหมายคุ้มครองพยาน และข้อมูลของคุณจะถูกเก็บเป็นความลับ เปลี่ยนความนิ่งเฉยให้เป็นพลัง ร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน Hero of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชัน